ไหลลื่นนิดนึงครับ น้องสกอร์
ข้างล่างนู่น
โอ้ชันมากเลย เป็นที่ตำข้าวโบราณนะครับ ชนเผ่าละว้านะครับทำอาหารข้างในบ้านแบบนี้เลย แล้วก็มีชั้นวาง อ๋อเดินเส้นทอผ้า
ป่ากินกล้วยนะคะ
บ้านป่าแป๋ เจอน้องวัวด้วยอ่ะทักทายน้องวัวหน่อย สุขดีที่ป่าแป๋ บ้านป่าแป๋ แม่ฮ่องสอน โอ้หมู่บ้านหลายหลังเลยนะครับเนี่ย
โอ้ถ้านาเข้าบันไดให้อย่างงามให้เดียว
ครับ
ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งเนาะ
มาผิดทางหรือเปล่า โอ้
ฮะ
เบาเบา
ได้ค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
อ๋อได้อยู่ได้อยู่
เอาแล้วอ่ะ โอ้ทาง Adventure ครับ ได้ครับได้ ไปได้ครับ อือหือ อือหืออือหือ ไหลลื่นนิดนึงครับ แต่ทางแคบครับ สวัสดีกับอากาศที่สดใสกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรา ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านป่าแป๋อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน แล้วก็นาทีระทึกใจที่เพื่อนๆ ถามกันมาอย่างยาวนานก็นั่นก็คือ ไม่สูงค่ะเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ลืมไปลืมไปเอาไม่ชอปเปอร์
ค่ะ โอมิสปาค่ะ
น้องสกอร์ โอ้โหไปทำอะไรมาคะเนี่ย
อ้วนขึ้น
<laughs> ฮะ ไม่อ้วนน่ารักครับปุ๊กลุกปุ๊กลุกสำหรับพี่ <laughs> จ้าไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยเนาะ
ค่ะ
น้องสกอร์มีธุระติดงานยาวมาก
ค่ะ
พวกพี่คิดถึงมากเลยเลยมาหาแต่ที่นี่ไม่ใช่บ้านน้องสกอร์นะ <laughs> พอดีว่าไปเจอกันที่แม่สะเรียง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พากันมาที่บ้านป่าแป๋ข้างบนนี้
ค่ะ
พี่เห็นว่ามีความน่าสนใจก็เลยพาน้องสกอร์มาเที่ยวนิดนึงครับโอ้โห ยังน่ารักเหมือนเดิมวะเนี่ย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ครับช่วงนี้ติดงานเนาะ
ค่ะ
เห็นว่าช่วงก่อนน้องสกอร์ไปไปทำอะไรนะครับ
ปลูกกระเทียมถกหอมค่ะ
อ๋อปลูกกระเทียมแล้วก็
ถกหอม
ถกหอมก็คือถอนต้นหอมนั่นเอง
ใช่ค่ะ
อ๋อจ้าจ้าขยันมากเลยคนนี้ ไม่ได้ไปแม่ละกะนานนานเนาะ
ค่ะ
คงอาจจะอนาคตอาจจะขอติดสอยให้ตามไปกับน้องสกอร์เนาะ
ค่ะ
ติดตามวิถีชีวิตน้องสกอร์หน่อย รอบนี้น่าจะได้อยู่กันยาวๆเนาะ
ค่ะ
ครับแต่ว่ามาทักทายมาทำให้เพื่อนหายคิดถึงก่อน
ค่ะ
ครับ พอดีที่นี่น่าสนใจมากเลยอ่ะมันมีทางขึ้นไปข้างบนนู้นไม่รู้ว่าขึ้นไปทางไหนเราเดินขึ้นไปดูหน่อยไหม
ค่ะ
<laughs> ไหวไหมเนี่ย
ไว้ค่ะ
โอ้เจอครั้งแรกก็พากันไปเหนื่อยละ <laughs> จ้ะครับน้องยังน่ารักเหมือนเดิมนะไม่ได้เจอกันตั้งนานนานครับ
ค่ะ
ครับเนี่ยตับรื้มมากค่ะโอ้โหนี่น้องสกอร์ ยังเหมือนเดิมนะครับ <laughs> จ้ะเลยจ้ะครับเนี่ยกวีสวยๆในในวันนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นโบสถ์พระนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ามีพระอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าผมเห็นทางเดินขึ้นไปมีความน่าสนใจนะครับ อ่ะมาทักทายครัวคุณเอียงหน่อย โอโมชูเปอร์ครัวคุณเอียง
สวัสดีเจ้า
พอดีเราขึ้นมาสูงมากเลยเนาะ
สูงแล้วก็ชันมากหมู่บ้านป่าแปนะ
เก็บบรรยากาศรายทางมาให้รับชมต้นคลิป
ใช่ค่ะ
เราก็เอาจริงๆเลยนะสุ่มกันมาไปเรื่อยเหมือนกัน
แต่หมู่บ้านแบบเจริญมากหลังใหญ่
บ้านเขาอะเจริญแล้วแต่ว่าทางขึ้นมาข้างบนเนี่ยน่าสนใจ
ใช่ค่ะ
มีทางเดินเท้าด้วย
เห็นแวบๆ เห็นพระพุทธรูปสีขาว สวยๆ อยู่บนดอยเนาะ
ครับ
ไม่รู้ว่าทางตรงนี้หรือเปล่านะขึ้น
ไม่แน่ใจ ก็เดี๋ยวอาจจะลองเดินไปกับน้องสกอร์หน่อยเนาะ
เดินเข้าไปสักหน่อยนึงเผื่อเจอเนาะ
ครับอ่ะไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับนะกับบรรยากาศสวยๆในวันนี้ครับน้องสกอร์เดินรอยฝั่งนู่นละ โอ้โห พอดีสอบถามชาวบ้านว่าข้างบนนี่เป็น วัดนะครับบอกว่าเอารถขึ้นมาได้เราก็เลยขออนุญาตเดินขึ้นมาเยี่ยมชมนิดนึงนะครับนะ โอ้ ใช่ไหมพี่ว่าใช่แล้วนะครับ โอ้ทาง adventure เนี่ย
เราน่าจะต้องไปฝั่งนู้นค่ะ
อ๋อไปฝั่งนู้นเหรอตรงนี้คืออะไรไม่รู้เนาะ
อันนี้น่าจะเป็นทางลัดนะคะ
เหรอแต่เขาทำบันไดไว้อย่างเงี้ยพี่ว่ามันน่าจะมีทางสักอย่างหนึ่งอะ
เพราะว่าอันนี้มันจะทะลุไปถึงบนยอด
ทางลัดทางลัด
อ๋อทางลัดทางลัด เราเดินขึ้นไปหน่อยไหมไป
อันอันนี้
ไหวไหมสกอร์
สกอร์ไหวไหมคะ
มันจะได้ไหมคะ
พี่ว่าลองลองมาดูไหมพี่ว่าธรรมชาติสวยนะเขาทำทางอย่างเงี้ยแสดงว่าเดินขึ้นได้ค่ะเป็นบันไดธรรมชาตินะครับ
เหมือนทางวัดแบบธรรมชาติอะ
ใช่ดูเห็นไหม โอ้โห
ได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
ได้สิ
ป่ะ อ่าสาวๆตัดสินใจว่าอยากจะขอเยี่ยมชมนิดนึงเนาะเพราะว่ามีบันไดธรรมชาติเป็นท่อนไม้แบบนี้เลย
ทางดีไม่เดินนะเบทิปอย่าทางนี้
ใช่ <laughs> ครับก็ขอมาเยี่ยมชมธรรมชาติสวยๆที่นี่หน่อยเนาะ
ค่ะ
ป่ะเดินเลยสาวๆไหวไหมเนี่ย โอ้โห
สกอร์เนี่ยแหละไม่น่าถึง
ครับอ่าคุณเอี้ยงดูแลน้องดีๆนะครับ น้องสาวอุตส่าห์นานๆเจอกันทีนึง
ไม่ค่ะ พอทางดีแสดงว่าขึ้นได้
โอ้ ชันนะครับนี่
แค่เป็น
น่าจะเป็นทางขึ้นไป สักการะบูชาไปไหว้หรือว่าเป็นจุดเป็นจุดชมวิวนะครับ โอ้ชันเหมือนกันนะเนี่ยครับ อ่ะ ครับ
ใช่
โอ้โห
โอ้ สาธุสาธุสาธุ
ได้ค่ะ
เจ้าที่เจ้าแดนครับ อ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้เพราะว่าเป็นทางบันไดเขาทำไว้ครับ
อืม
ครับ
บันไดธรรมชาติ
โอ้โหแม่สะเรียงเราก็ได้มานานมากเลยนะ
ค่ะ
มาเจอกันอีกทีนึงมาเจอน้องสกอร์ คนงาม น้องปุ๊กลุกในตำนานนะ ขอบอกว่า เป็นนางเอกในไทยคนแรกในช่อง beerทริป ยอดวิวหนึ่งล้านวิวครับ ใครอยากเห็นก็สามารถกลับไปดูคลิปเก่าๆได้
ไปก่อนเลยค่ะ
อ่ะได้เขาเฮีย
พักก่อน
<laughs> ไม่ไหวละพักก่อนละ
ทานหน้าดูรถเราข้างล่างนู่น
โอ้ชันมากเลย ครับ อ่ะเดินอ่ะสกอร์ป่ะ เดินเดินดีๆระวัง
ค่ะ
ตกดอยกันนะครับเดินดีๆเดินดีๆ ครับ อ่ะ โอ้ โอ้ใช้ได้ครับ
ทัน เขาก็เก่งเนาะเอาไม้มาทำบันไดอ่ะ
ใช่
เนาะพี่เนาะ
ครับเก่งนะครับเนี่ยทำเป็น บันไดไม้ธรรมชาตินะครับทำดินเป็นขั้นๆแบบนี้เลย ครับ นี่ก็เป็นการ Trekking เบาๆเลยนะไม่เบาสิหนักเลยนะ <laughs> สูงมากครับ โอ้ โอ้ เดินดีๆนะระวังลื่นนะครับ โอ้นี่ไงเจอโบสถ์ อ่ะถ้าเหนื่อยพักก่อน <laughs> น้องสกอร์ว่า นานๆทีเจอหนูทำไมพาหนูขึ้นมาเหนื่อย อ่ะเดินครับ โอ้บันไดนี่ ต้องระวังให้ดีนะครับผมมีปลวกด้วยนะ ปลวกอะ ไป
มีไหมลูก หนูยังไม่เจอนะคะ
แป๊บนึงครับ อ๋อเป็นโบสถ์น่าจะเป็นโบสถ์ของพระหรือเปล่า ที่ สำนักสงฆ์หรือเปล่าครับ อ๋อมีศาลาอยู่ตรงนี้ด้วย สาธุสาธุสาธุ มีศาลาพักใจตรงนี้นะครับพักยกเราก่อนป่ะ อ๋อแล้วมีทางเดินขึ้นมาอีก โอ้ อ๋อเป็นศาลานะ ขับกันมาไกลแล้วก็ ตรงดิ่งขึ้นมาบนดอยแห่งนี้นะครับนะ เซฟฟี่สามร้อยหกสิบองศาครับ
อันนั้นมันจะแค่ลูกถนนจริง ไม่ใช่เหรอพี่เอ๋ไม่ใช่ละ
ครับ น่าจะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
น่าจะไม่ใช่เนาะ ครับ
ไม่มีถนนขึ้นไปฝั่งโน้น
อ๋อมีถนนฝั่งนู้นนะครับ พอดีเราก็สอบถาม คนท้องถิ่นว่าขึ้นมาได้
แต่รถเราขึ้นไม่ได้
ใช่
ไม่มีละเสียปะ ไม่มีแล้วค่ะ
ครับ ก็มาเก็บบรรยากาศศาลาข้างบนนี้แล้วกันเนาะ ครับ อ่ะพากันเดินลงก่อนครับ เป็นศาลานะครับ โอ้ชันจริง น้องสกอร์ลื่นลงไปหนึ่งดอกแล้ว <laughs> เดินดีๆจ้าสาว โอ้โห พอดีข้างบนนี้ก็เป็นศาลานะครับนะก็นึกว่าจะเจอพระพุทธรูปไม่ใช่นะครับ ก็เก็บบรรยากาศความสวยงามข้างบนนี้ให้ได้รับชมนะครับที่นี่ป่าแป๋นะครับ ตรงนี้มีจุดเช็คอิน เลเวอร์ป่าแป๋นะครับเนาะเช็คอินที่นี่เลยขอเยี่ยมชมนิดนึงนะน้องสกอร์เนาะน่าจะ เป็นทรงดั้งเดิมของบ้านชาวละว้าเนาะ
ค่ะ
ครับขออนุญาตเข้าไปที่เยี่ยมเยี่ยมชมนิดนึงนะครับ โอ้หลังนี้ใช้ได้เลย น่าจะเป็นบ้านเก่าจริงๆนะครับเห็นไหมเดินเข้าไปเยี่ยมชมได้นะครับ โอ้ขลังครับ มีบันไดแบบนี้เลย แล้วก็ ไม้จะเป็นก่อเป็นผนังบ้านนะครับแบบนี้นะครับแต่ว่าหลังคาก็คือซ่อมเป็นสังกะสีไปแล้วนะครับขอเยี่ยมชมนิดนึงเนาะ
ที่เหยียบข้าวสมัยก่อนนะคะสมัยตอนหนูเด็กๆก็
ครับ
สมัยก่อนมันไม่มีที่สีเอียโรงสีข้าวใช่ไหมคะเราก็ใช้แบบนี้ติ
จ้ะ อ๋อ
เหยียบข้าวเหยียบข้าวเปลือก
อันนี้คือ ที่เหยียบข้าวแบบโบราณเนาะ
ใช่
บ้านน้องสกอร์ใช้อยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วค่ะ
ไม่ใช้แล้วนะโอ้นี่คือเขาเอามาเป็นโมเดลให้ดูนะครับนะ เป็นที่ตำข้าวโบราณนะครับของชาวละว้าเนาะ ก็คล้ายๆกับชนเผ่ากะเหรี่ยงเนาะ ครับ นี่ครับที่ตำข้าวนะครับ โอ้จ้ะ น่าจะเดินขึ้นไปข้างบนได้เนาะเดินเดินไปดูหน่อยปะสกอร์ครับ
น่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว
ใช่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเขาให้เดินดูได้ครับ
อันนี้เป็นพื้น เออ เป็นบ้านพื้น ไอ้ไม้ไผ่ค่ะเขาเอา
เป็นฟากหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมเป็นฟากไม้ไผ่เนาะแบบนี้เลย เป็นพื้นแบบนี้นะครับ โอ
หมว้กนะหมวกระวัง
แต่พี่ชอบตรงนี้มากเลยสกอร์ น่าจะใส่ของใส่แล้วหรือเปล่าเนี่ย
นี่
ใส่ปลาหรือเปล่า
ถ้าไม่ใส่ปลาก็
เป็นมีด
เป็นมีดค่ะ
ครับ อืม
นี่จะเป็นหมวกน่าจะเป็นหมวก
เออไม่ใช่ที่หุงข้าว
ฮะที่หุงข้าวเหรอ
หมวกอยู่ทางนู้น
เหรอ
ไม่ใช่ค่ะหมวกค่ะ
เป็นฝาปิด
ฝาปิดข้าวเหรอ
ฝาปิดข้าวเออ
ฝาปิดข้าวอ๋อ
อ๋อฝาปิดข้าวอ่ะ
หมวกอยู่นู้น
หนูก็ไม่เคยเห็น
ครับ ฝาปิดข้าวแล้วก็นี่หมวกเนาะ
หมวกแปลกมากเลยอ่ะ
เออหมวกแปลกทรงแปลกมากเลยเป็นชนเผ่าละว้านะครับ
ค่ะ
โอ้เขาอนุรักษ์ได้ดีมากเลยอ่ะ ครับ แล้วก็ไปดูข้างในหน่อยไปสกอปะโอ้มีที่ปั่นฝ้ายด้วยครับ ขออนุญาตดูนิดนึงครับ โอ้ตรงนี้คือเป็นไฮไลท์เลยนะเนี่ย โอ้อุปกรณ์เก่าแก่ต่างๆนะครับ นี่ไงใช่ไหม นี่คล้ายๆเป็นเป็นโคมอะไรสักอย่างนะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ นี่เป็นตะกร้าโบราณ ตรงนี้คือ
อ๋อ
ที่ปั่นผ้าฝ้าย
ที่ปั่น
ปั่นฝ้าย
ที่ปั่นผ้าฝ้ายนะครับนะโอ้ขลังนะครับน้องสกอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ ครับ เห็นไหม แล้วก็เป็นอุปกรณ์โบราณต่างๆนะครับนะเป็นภาชนะเป็นน้ำเต้าเหรอคล้ายๆน้ำเต้าเลยอันนี้เป็นกระบอกอะไรสักอย่างนะครับ
ใช่
โอ้มีตะกร้านะครับ นะ โอ้ไฮไลท์เลยครับโอ้เอี้ยง
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่มาไม่รู้ว่าเนี่ยตรงนี้คือเป็นห้องครัวของชนเผ่าละว้าครับ
ค่ะ
เก่าแก่โบราณเลย
สองจุดนะอันนี้ก็ฝั่งนี้ก็ก่อไฟได้
ครับ อ๋อก่อไฟตรงนี้ได้ด้วยครับ
ค่ะ
วัฒนธรรมก็คล้ายๆชนเผ่ากะเหรี่ยงนะครับบ้านน้องสกอร์ก็ยังแบบนี้อยู่เนาะ
ค่ะ
ครับ นี่ทำอาหารข้างในบ้านแบบนี้เลยแล้วก็มีชั้นวาง
แต่นี้ อันนี้จะเป็นที่เราต้มต้มเหล้าค่ะ
อ่า
อ๋อ
มันมันจะมีสำหรับไอมันเป็นไอนะคะ
ครับครับอืม
ฝั่งนู้นเป็นอะไรคะ
นี่นี่โคกโบราณโคกโบราณครับ มีโคกโบราณแล้วก็ เป็นภาชนะใส่ของกับข้าวต่างๆนะครับมีข้องเนี่ยใส่ปลานะครับ นี่ก็เป็นชั้นวางนะครับ โอ้ขลังมากเลยอ่ะ
ฝั่งนู้นเป็นอะไรคะห้องเก็บของหรือเปล่า
ครับระวังเดินดีๆนะ <laughs> ตัวนี้ชำรุดนะครับเดินดีๆนะครับ
ห้องเก็บของ
อ๋อนี่ไม่มีอะไรนะครับ
ฝั่งหลังเนี่ยค่ะเนี่ยฝั่งเนี่ยห้องนอนปะ
ครับ
เดินไปเลย
อ๋อต้องเดินดีๆครับโอ้ อาจจะมีการชำรุดได้นะครับ แป๊บหนึ่งโอ้ น่าจะเป็น ที่เก็บของนะครับเห็นไหม
สวยดีเนาะ
ครับ คลาสสิกมาก ครับ อันนี้เป็นกลอนโบราณเลยนะครับ ปิดประตูแบบเก่ามากเลยอะครับ
ค่ะ
อืม เห็นไหมครับ น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ให้นักท่องเที่ยวมาเยี่ยมชมได้ครับแต่ว่าเก่าจริงๆครับ ครับ
อืม
สกอร์เป็นผู้ชายละโคเอ็มเป็นผู้หญิงละ โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> สกอร์ถึงไหมอ่ะ <laughs> จ้ะ ครับ
บ๊ายบาย
สองสาวแปลงร่างเป็นชาวละวัวนะครับหรือว่าละวานั่นเองครับไปหาอะไรเย็นๆกินก่อนเนาะ ครับ เดี๋ยวมาสอบถามคุณลุงครับคุณลุงสวัสดีครับ อันนี้ชาวละวะเหรอกะเหรี่ยงครับอ๋อละวะเหรอ ละวะนี่ต้องทักทายว่าอะไรนะอัมกอเปอร์หรือเปล่า
กอเปอร์กอเปอร์นั่นน่ะเออกอเปอร์ภาษาเพื่อ
อ๋อกอเปอร์กอเปอร์อ๋อกอเปอร์ ครับชาวละเวะเนาะ
กอเปอร์กอเปอร์สบายดีไหม
สบายดีไหมกอเปอร์เนาะ
เออ กอเปอร์
ครับอ๋ออัมกอเปอร์กอเปอร์ครับเนาะ
กอเปอร์นี่
อันนี้คุณลุงทำอะไรครับเนี่ย
อันนี้ตักตอกที่จะไอ้ มัด ก้าตอนจะปลูกข้าวนานู่นน่ะเดือนไอ้มิไอ้มิถุนานู่น
อ๋อ มิถุนาจะปลูกข้าว
จะปลูกข้าว
ครับอันนี้เป็น
อันนี้มาเก็บไว้ทำไว้ตอนอยู่สุเก่าๆนี่
อืม ครับคุณลุงไอ้บ้านหลังเก่านี่คือเป็นบ้านละว้าดั้งเดิม
บ้านเราวะไอ้ได้บ้านบ้านสมัยเก่าคืออันนี้คือคือสมัยใหม่ไอ้ได้บ้านนี้วันนี้เขาเขาแต่งว่ามันเป็นสมัยเก่าคือชุดนั้นน่ะ
สมัยใหม่ละ อื
ชุดนั้นน่ะ
มครับครับครับ
สมัยก่อนนี่เขามุงไอ้ยาคา
ก็ อ๋อ
ประเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนเป็นทางสีทางหน้ามันก็เป็นยาคานั่นน่ะอันนี้บ้านบ้านเก่ามีกระแลด้วยมีนี่นะ
คือ ครับครับเมื่อกี้ผมเข้าไปดูเก่าขลังมากเลย
อ๋อนั่นละนั่นละ
เมื่อก่อนเขาอยู่กันอย่างนั้นใช่ไหมครับ
นี่ทั่วหมู่บ้านก็อยู่อย่างนั้นนะ
อ๋อครับครับ
อันนี้เปลี่ยนที่หลังมีกระเบื้องมีสังกะสีนะที่หลัง สมัยก่อนนี่สองพันร้อย
อ๋อ
ตอนธนาคารเข้าในแห่งแรกของประเทศไทยนี่
ครับครับ
สองพันร้อยสิบสาม
อืม
ที่มันมาเนี่ย
ครับ
แล้วไอ้ เขาเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงที่หลังนี่นี่แต่งแต่งต่างเลยเมื่อก่อนนี่มันเอาแบบแบบนั้นหมดเลย
ครับ แบบนั้นเลยเนาะผมชอบมากเมื่อกี้ผมไปถ่ายนะขลังมากเลยครับ
อันนั้นนะ แต่ มันเย็นมากนะอันนี้มันร้อนแล้วเนี่ย
อ๋อสมัยนี้ก็เจริญไปหมดแล้วเนาะตามยุคตามสมัย
มันสมัยนี้เนี่ยจะเริ่มไม่จะเริ่มก็ก็ทำแบบนั้นเนี่ย
ครับแต่บ้านหลังก็ยังอยู่เก่าๆอยู่เหมือนกัน
อันนี้อยู่เก่าอยู่มันอยู่เก่าเนี่ย
ครับ โอ้ขอบคุณคุณลุงมากครับ
ครับครับ
ยินดีไหมโอ
โอ้ยันดีไหมโอ้ยันดีไหม
อ่ายินดีไหมโอเนี่ยพอพูดได้หน่อยนึง
ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ
ครับขอบคุณครับคุณลุงครับยินดีไหมโอครับเนี่ยโอ้โหวิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ
ครับ
แบบทรง modern เลย
ดูหลองข้าวชาวบ้านหน่อย หลองข้าวหรือที่เก็บข้าวนั่นเองครับ
ทรง modern
โอ้ตรงนี้เป็นศาลาเก่านะครับ
มาห้าเพหรอ
ครับ
ศาลาหรือเจ้าที่
ไม่แน่ใจนะครับ
ศาลาเนาะ
ครับ
เนี่ยเป็นป้า
ก็บ้านก็จะเป็นเก่าผสมกับใหม่นะครับเห็นไหม
เนี่ยเป็นป้านี่ไปไม่ถึงสักครั้งโอ้
อ๋อทักทายหน่อย
เจอแต่วัดไม่เจอพระสีขาวๆค่ะ โอ
อ๋อละวะอัมก้อเปอร์ยินดีไหมโอ
เอ่อ
<laughs> ครับ
ลงไปเที่ยวได้นะคะ
ครับยินดีไหมโออ่ะเราพอดู
โอ้ยยังมีของเก่าอยู่นะ
อืม
ฮะ ปลาเดี๋ยวแวะดูปลาที่มีอาหารให้ดูเนาะ
อ๋อ
เขานู่นสุดดอย
ฮะ
อ๋อสุดดอยนู่นอีกไกล
ถนนไม่ค่อยดีเนาะอ่าดีได้
ทาง ถนนไม่ดี
ครับ
ไปอ่ะ
<laughs> แล้วมันต้องวนอีกอ่ะ
ฮะ
ครับ แล้วก็มาทักทายชาวบ้านเป็นชาวละเวะหรือว่าละวานะอัมกอเปอร์ทักทายว่าสบายดีไหม
อัมโก อ่า
ยินดีไหมโอก็ขอบคุณหรือเปล่าครับ
คุณสวัสดีก็สวัสดีธรรมดา
อ๋อเนี่ย ครับเนี่ย
นี่โอมูชูเปอร์
เอาโมชเปอร์นะเอาโมชเปอร์ตาบรื้อตาบรื้อเนี่ยคนนี้เนี่ย
สังเกตยังมีของเก่าอยู่นะดูตรงที่ตำข้าวใช้อยู่ไหมคะ
ครับ ครับ โอ้นี่ไง
ใช้อยู่
ขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ดูคุณแม่
ที่ตำข้าวโบราณยังใช้กันอยู่นะครับนะครับ
เอาทอผ้าด้วยเหรอคะ
ครับ
ทำเชือกขายไหม
อ๋อ
ไม่เนาะ
คุณ คุณป้าอันนี้ที่ที่สูบนี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับที่สูบนะ
เขาเรียกมูยาค่ะ
มูยา
มูยาอ๋อมูยานะครับโอ้ก็ยังมีวิถีดั้งเดิมให้ท่านผู้ชมครับมีชิงช้าเก่า
นี่ ของเด็กๆเนาะ
ครับ
ผู้ใหญ่ก็นั่งได้
ครับนี่ที่ตำข้าวตรงนี้นะครับ
สมัยก่อนอ่ะ
โอ้
ครับ
สวยมากเลยตรงนี้
เล้าไก่บ้านๆนะครับผสมผสานกับใหม่แล้วก็มีฟืนเอาไว้เชื้อเพลิงทำอาหาร
มา ไม้นี่ทำอะไรคะ นี่ไม่ทำอะไรคุณแม่
นั้นเขาจะเดินเส้นทอผ้า
โอ
อ๋อเดินเส้นทอผ้า
้
ใช่เนี่ยจะเดินเส้นก่อนนะ
โอ้
อืม
อ๋อ
เดินเส้นทอผ้าแล้วก็จะเป็นแบบนี้
เป็นแบบนี้
ครับ
เอาไม้ไผ่เดินเส้นให้มันยาวให้มันตรง
ใช่
ครับ
อุปกรณ์โบราณมากเนาะ
นี่ไงเดินเส้นนี่ครับ
ตรงนั้นค่ะที่ทออันนี้ทอย่ามเหรอคะ
อืม
ย่าง
นี่ทำย่ามนะครับนะย่ามละเวะ
ทำย่ามขายหรือย่ามไม่ใช้
ขาย
ไม่ขายตรงไหน
อืม
เข้ามาจะมีใช่
ตู้กระจกเนาะ มันนี่ปิดหรือเปล่า
จะมีสถานีวิทยุ
อ๋อคนก็มาเที่ยวได้นะครับเนาะ
อ๋อเดี๋ยวเราไปดู ผลิตภัณฑ์ชาวบ้านหน่อยนะ
ครับ ครับแล้วปกติเคยไปหมู่บ้านละอูบไหมครับเคยไปไหม
ไปบ่อย
อ๋อไปบ่อยเหรอ
ว้า
ละอูบนะ
หนูไปเที่ยวบ่อยละอุ
อ๋อผมไปเที่ยวบ่อยมากเลย พอดีว่าไปชมวิถีชีวิตคนที่นู่นครับ
ไปนอนไปอยู่นั่นไปดูงานแต่ง
เคยไปนอนโฮมสเตย์ด้วย
แอบถามสกอร์เมื่อกี้สกอร์แอบรู้จักเนาะที่บ้านก็ใช้แบบนี้เหรอคะ
ค่ะ ใช้แบบนี้ค่ะ
ยาวแบบนี้ไหม
สั้นกว่านี้ค่ะ
ยาวก็มีสั้นก็มี
อ๋อนี่ยาวมาก นี่นะคะที่ประกอบได้เนาะ
ค่ะ
แอบมาส่องหลังบ้านหน่อยนะคะเก่าดีค่ะ โอ้เลี้ยงไก่ไว้ใต้ถุนเลยนะ เสื้อก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอ้ที่เก็บข้าว ฝั่งนู้นก็เป็นบรรยากาศหมู่บ้านเดี๋ยวเราจะไปให้ให้อาหารปลาข้างล่างเนาะ ค่ะ แล้วก็ไปหาอะไรเย็นๆกินตรงนู้นนะ อ๋อที่นี่มีโฮมสเตย์ด้วยนะคะแวะเที่ยวได้ นี่ฝั่งนี้
ข้างบนก็ยังเก่าอยู่นะ
เก่าแก่
หลังนี้หลังนี้ไทยอะครับ
ทายแล้วค่ะอันนี้เป็นที่เก็บข้าว
ครับ เป็นยุ้งฉางนะของชาวบ้านนะครับ
ค่ะ
ก็แต่ละสถานที่แต่ละท้องถิ่นก็ยังมีความเก่าแก่ให้ได้รับชมนะครับวิถีดั้งเดิมนะชาวบ้านก็อัธยาศัยดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับเนี่ย
เสื้อ
โอ้โห นะครับ นี่เราเข้ามาแบบสุ่มโดยบังเอิญนะตอนแรกพี่นึกว่าเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงไม่ใช่นะเป็นชนเผ่าละว้านะครับ อ๋อจ้ะ ครับ สกอร์ก็ตื่นเต้นมาครั้งแรกเหมือนกันเนาะครับอืม ยุ้งฉางนะครับ
ยังไหม
ไฮไลท์นั่นก็คือที่ตำข้าวโบราณนะครับยังใช้
ใช้อยู่
ยังใช้อยู่นะครับนะครับทำเอาไว้ทำข้าวปุ๊กเนาะตำข้าวเนาะ
เอาไว้ตำข้าวทำขนมหรือเปล่า
ที่นี่ที่นี่เรียกข้าวปุ๊กหรือเปล่าครับ ข้าวปุ๊กเหมือนกันเนาะอืม
ตามข้าวเปลือก
ทำข้าวเปลือกข้าวปุ๊กเนาะครับ ข้าวแป้งครับ
ที่นี่มีงานแต่งบ่อยไหม
สมัยก่อนเราจะใช้ไม้กวาดแบบนี้กวาด
มันน่าดี
กวาดหญ้า
กวาดไหนครับ
แต่โฮมสเตย์นี่ยังมีอยู่เนาะ
กวาดหญ้ากวาด
มาเที่ยวนอนได้
เศษขยะ
พื้น อ๋อกวาดขยะกวาดเศษใบไม้ครับใช้แบบนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช้ไม้กวาดแบบนี้นะคะธรรมชาติ
โอ้แสดงว่าเขายังวิถีดั้งเดิมนะเนี่ย
ไปนู่นแล้วมันไปนี่
ครับ โอ้เจอน้องสกอร์ทีไร
คนละคู่
ไปชมวัฒนธรรมชาวละว้าตลอดเลยเนาะ
ค่ะ
ครั้งที่แล้วที่เจอกันก็ไปชาวละว้าเนาะ
ค่ะ
ครับรอบนี้ก็เจอชาวละว้าโดยบังเอิญเลย ครับ
จ้า
โอ้ตรงนี้สะพาน ก็มีการให้อาหารน้องปลาได้เนาะก่อนที่เราจะเดินทางไปที่อื่นกันต่อนะครับน้องสกอร์ว่าอยากให้อาหารปลาเนาะ ครับ
ใส่หมวกไหมคะ
เขาเขาบอกว่าจะมีอาหารปลาหมด
ค่ะ
แต่มีกล้วยให้อ๋อครับครับนี่ ตอนนี้กล้วยให้ปลาใช่ไหมครับเนี่ยครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อกล้วยให้ปลาครับเดี๋ยวขออุดหนุนหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
อ่าเท่าไหร่เลยครับเนี่ย
สิบห้าค่ะ
สิบห้าบาทครับเดี๋ยวจะเอากล้วยให้ปลานะครับครับ อ่ะอุดหนุนกล้วยหนึ่งหวีเอาไปให้น้องปลาก่อน
คนกินสักลูกนี่ สกอร์ไป
<laughs> ครับป่ะ
หักเป็นชิ้นๆนะคะ
โอ้ เอาเป็นชิ้นๆให้น้องปลาเนาะที่นี่ปลาอะไรครับเนี่ย
อ๋อ ต้องมือเลอะหน่อย
เอ่อปลาธรรมชาติอะเป็นปลาน้ำจืดอะ
ใส่ร่มๆ
ปลาน้ำจืดเนาะปลามุงหรือเปล่า
ปลามุง ปลาสีขาวๆไม่
ปลาสีขาวๆไม่แน่ใจนะเป็นปลาน้ำจืดปลาธรรมชาตินะครับนะ
ใช่คะ
ครับ
อันนี้เอาไว้ทำพันธุ์นะคะ
อ๋อนึกว่าเอาให้ปลา
อ๋อข้าวโพดเอาไว้ทำ
เขาขายไว้ทำพันธุ์
เอาไว้ทำพันธุ์ไม่ใช่ให้ปลานะครับนะครับเอาไปปลูกนะครับ
เดี๋ยว
นาสกอร์ยนโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้วโอ้ตัวใหญ่ครับ
ว้าว
โอ้
โอ้โหปลาเยอะมาก
ปลาเยอะครับ
ลงไปเล่นไหม
ปลาปลาน้ำจืด
ปลาน้ำจืดธรรมชาตินะครับ
ปลามุงว้าวมาแล้วสกอ โอ
เยอะมาก
้
เป็นร้อยนี่ยังไม่เคยเห็นปลาใหญ่
อาหารไม่เพียงพอนะคะ ใครผ่านทางนี้ก็แวะมาเที่ยวได้
เอากินเหรออ๋อกินเปลือกด้วย
หมู่บ้านป่าแป๋นะคะ กินกล้วยกินเผือก
เหรอ
เปลือกค่ะ
อ่ะเปลือก
เปลือกกล้วยค่ะ
อ๋อกินเปลือกด้วยนะ
พี่เบียร์ต้องเอาชิ้นเล็กๆ
เขากินได้เขากินได้อะ ก็เป็นสีสันระหว่างการเดินทางนะมาเจอที่หมู่บ้านป่าแป๋เป็นชนเผ่าละว้านะครับนะก็โอ้โห
ใช่
เจอทั้งบ้านเก่าแล้วก็อาหารปลานะครับนะ
ค่ะ
ที่สำคัญได้น้องสกอร์เป็นนางเอกแล้วนะห่างหายไปนานแล้วเนาะ
ตราบื้อตราบื้อนะคะสกอร์คิดถึงมาก ปลากินกล้วยนะคะ โอ้ปลาวิ่งไปแล้ว <laughs> วิ่งแบบปลาว่ายน้ำไปกินกล้วย
ดีที่มาวันนี้น้ำใส
อ่าปกติน้ำขุ่นนะ
น้ำคูณเมื่อวันน้ำคูณเพราะว่าฝนตก ถึงมัน
มาพี่ทิพย์
ตอนนี้ ได้ข่าวว่าน้องปลาเยอะมากก็ต้องอุดหนุนอีวีแล้วก็เอาผักให้น้องปลาด้วยนะครับเนาะ
ผักอะไรนอกคะนะ
ครับ
เป็นไม่ใช่ค่ะมันเป็นดอกกระหล่ำอะไรเนี่ย
ผักคะน้า ผักอะไร
อ๋อที่มันอยู่ใต้ต้นดอกกระหล่ำนะ
อ๋อครับ
ใช่ค่ะเนี่ย
ก็เจอกันทั้งที ให้อาหารปลาเลยก่อนเนาะจัดไปครับ โอ้เขากินกันจริงๆเลยนะเนี่ยจริงจังมากเลยน้องปลาของเรา
เหลือไว้ให้นกเอี้ยงกินแกนเด้อ
อ๋อได้ได้นกเอี้ยงอยากกินใช่ไหม
กินกล้วยน้ำว้า
ครับ
เดี๋ยวช่วยกันนะคะ
ครับ
น้องปลาอิ่มไปเลยวันนี้
ครับ อันนี้ให้นกเอี้ยงนะไป อ่ะครูยังขออนุญาตมาป้อน อาหารให้ปลานะครับ โอ้โหเป็นภาพที่ประทับใจมากครับ ครับ น้องสกอร์ก็ห่างหายจากช่อง beerทริปไปนานอย่างยาวนานกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ก็มาพร้อมกับความสดใสน่ารักนะครับแล้วก็ยังเป็น น้องที่นิสัยดีสำหรับพวกเราอยู่นะครับก็คิดถึงจึงมาหานะครับ